นี่การแข่งฝันวัลเล่ยังไม่เห็นกีดถไทยเสร์ฟเลยอ่ะของเขาถ้าเกิดจะให้ถ่ายเต็มหน้าบใคยเสร์ฟว่าเจนเฮ้ยมันจะเทือนเห็นไหมเนี่ยไม่ซูมไม่ซูมก็เหมือนซูมโอ้โหเฮ้ยแบงค์อะย้อนเปลี่ยตัวแบงค์อะ ไม่ไม่มาดิมูอนเรียกเลยไอ้มูกอยู่เฉยๆมันไม่เห็นเนี่ยมันกระดกกระแดกกระดุกกระดิกกะด๊ลงไปเลยเราจะขี่เราเราจะนั่ง่ะเนั่งมูเฉยไม่ได้โม่ไปไอเมยป้ <c oughs> ไปให้ พี S <S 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 ่เดเราไปเข้าอีก